วัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ้ยนี่ก็เงียบละ เห็นไหลนะ เห็นไหล3คนเลย เห็นไหล เห็นไหล วันนี้คลาส
ร้านอเมซอน
Amazon วันที่
วันที่22
22 พฤศจิกายน
58
ครับ
58 เสร็จกันประมาณ 5 โมงเย็น เริ่ม 9 โมงครึ่ง ใช่ป่ะ
เวลาอืม
ตอนเที่ยงเรา late ไปเกือบจะบ่ายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
จริงๆแล้วสินค้า Amazon ที่คิดไว้เนี่ย คิดเยอะไปไหม ถามจริงก่อนมาเรียน
ก็เยอะครับ
ก็คิดเยอะนะ
จริงๆแล้วสินค้า Amazon เป็นไงฮะ
เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ไหมจริงๆแล้วสินค้าไม่ต้องคิดเยอะ
ครับอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละ
ใช่
สินค้าไม่ต้องคิดเยอะ แต่ต้องเป็นสินค้าของฝรั่งนะ วันนี้ช่วงปลายปีเห็นแต่ของหิมะทั้งนั้นเลย
<laughs>
ไม่มีขายใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่แน่คุณอาจจะมีขายก็ได้นะ บางอย่างถ้าเป็นชุดกันหนาวกันอะไรเงี้ย เพราะสินค้าผมในค้าเราก็ไม่ค่อยได้เน้น แต่ก็สอนวิธีหาของนิดนึง เทคนิคมั่วคีย์ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
ชอบ
<laughs> แต่มั่วแบบมีหลักการเปล่า
<laughs> มี
มีหลักการ
ทำได้นะ การมั่วทำได้นะ
ทำได้
ตอนนี้คุณสามารถวิเคราะห์ธุรกิจที่เห็นมาแล้วว่า มันน่าทำไม่น่าทำ น่าจะวิเคราะห์เป็นยัง
ครอบไปแล้ว
อ๋อครับ
ไปดูหลายๆตัวไง แล้วเช็คไง Ctrl F อะ
ไล่
พอได้แล้วธุรกิจที่น่าทำ คุณสามารถเอา keyword มาวิเคราะห์ต่อได้ไหม ว่าเลือกว่าตัวไหนน่าใช้ keyword ไหน
ๆได้
ได้ครับ
ได้
keyword พอได้มาแล้ว เอาไปลงตรงไหนรู้ยัง
ได้เออรู้แล้วครับ
รู้นะอันนี้ยอมรับคนข้างหน้าหัวช้ากว่าข้างหลัง
อ่า
ถามหน่อย ข้างหลังแล้วกัน เมื่อกี้ทัน เทคนิค keyword คุณว่ามีประโยชน์ไหม
มีครับ
มียังไง ดังๆหน่อย
ก็คือจะทำให้เราเหมือนไม่ได้จับฉ่ายอะครับผมพอเรามีเหมือนกับว่าเรามี direction แล้วพอเราใช้ keyword มันก็จะโป๊ะไปเลยไปหาสิ่งที่เราต้องการเลยอย่างเงี้ย
โดนเป้าเป็นไง
ก็โดนไปเลยครับโป้ง
ตรงตรงเป้า
<chuckles> ตรงเป้าเลยใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม พอจะเข้าใจนะ และคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไหม
ได้ครับได้ครับ
แต่เป็นงานถึกไหม
ต้องใช้ความอดทน
เยอะ
แล้วก็ต้องมีเวลาให้กับมัน
ใช่ ถูก
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะทำได้ปะ
ได้
หาของเป็นยัง วิเคราะห์เป็นยัง
ครับต้อง
ลงสเปซสปะไหม
ไม่ต้องตั้งใจ
เลือกเป็นแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เน้นเรื่องแค่นี้แหละ keyword สินค้าไม่มีอะไรมาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ลงขายต้องมารอไปทำแล้ว สรุปให้หน่อย เรียนควบแล้วเนอะ เอาถามเรียนควบก่อน เรียน ebay Amazon คนนึงมาจากเชียงใหม่ คนนึงมาจากหาดใหญ่ สงขลา คนนี้บินมา คนนี้มาทำธุระอื่นด้วย
เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
บินมาปะ
บินมา
บินมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ที่นี่ที่เดียวใช่ปะ
ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว
บินอยู่กี่วันที่เนี่ย
โอ้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว
อ่าฮะ แล้วบินกลับมาเลยเหรอ
วันพุธค่ะ
โอ้โห อยู่อาทิตย์หนึ่ง นี่มาแบบ มาเช้าวันเสาร์ เดี๋ยวกลับปะ
ครับเย็นวันอาทิตย์เลย
ไฟกี่โมง
ไปทุ่มครึ่ง
โอ้ย เหลือทุ่มครึ่ง ให้สัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง ก็มาผม2วันก็เนาะ เหลือเหมือนกัน เป็นไงฮะ2วันนี้แน่นหัวดีป่ะ
โอ้แน่นมาก
ล้นล้น
ฮะ
เยอะ
นิดนึงถามก่อน2ตัวคิดว่ากลับไปจะทำอะไรก่อน
eBay ก่อน
ก็คง ebay ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมดูแล้ว ebay Amazon ไหนเริ่มง่ายกว่ากัน
eBay ง่าย
eBay ง่ายกว่าเริ่มง่าย
ใช่ไหมแต่ Amazon ทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้ก็ประคองไปก่อนป่ะ
ครับ
ใช่
โอเคแค่นี้แหละเพราะเดี๋ยวต้องไปทำก่อนแหละถึงมึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ข้างหลังถามสั้นๆเพราะเรามาคลาสเดียวแต่คุณลงมาเดือนนึงแล้ว
ครับ
พอได้นั่งจริงๆแล้วอ่ะ ผมถามตรงๆเลยเงินที่เสียไปอ่ะ รู้สึกเป็นไงความคาดหวังก่อนดีกว่าความคาดหวังก่อนมาเรียนจริงๆกับผลที่ได้รู้สึกสิ่งที่ต้องการกับหลังเย็นตอน 9 โมงเช้ากับ 5 โมงเย็นเป็นยังไง
ก็โอเคครับเพราะว่าเราได้ทริคดีๆถามว่าการที่เราจะไปอ่านเองไปเรียนรู้เองเนี่ยได้ไหมถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกมันก็พอได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเทคนิคเนี่ยครับที่มันจะไม่ได้เพราะว่ามาจากคนที่มีประสบการณ์จริงๆมาสอนเรา
ไม่ผสมกันเยอะไหม
อะไรนะฮะ
เอาอะไรมาผสมกันเยอะป่ะ
เอา
เอาไอ้นี่เอาโปรแกรมมาเอาไปวางเว็บหนึ่งเอาไปดูอีกเว็บหนึ่งมันเป็นไง
ก็ อ๋อ ไม่นะสำหรับผมโอเค
อ่า
ครับไม่ได้สับสนอะไรมาก
โอเค อ๋อแต่เหมือนส่วนผสมเป็นไง
<laughs> ก็มา mix กันอะไรอย่างเงี้ย
เยอะใช่ป่ะแล้วมาเรียบเรียงเอาใช่ป่ะ
ครับผมครับ ใช่ครับ
ก็
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกก็คือเราจะได้แนวทางก่อนพอได้แนวทางปุ๊บเราสรุปของเรา
อืม
ให้เป็นแบบของเราแล้วเราก็ไปไล่เรียบเรียงมา
คือเอาง่ายๆถ้าเกิดไปทำเองเนี่ยบางทีเราอาจจะเลือกสินค้าที่คุณพูดอะสเปซสปะได้ป่ะ
<laughs> ก็ก่อนหน้านี้ก็ครับก็คิดว่ามันอาจจะต้องมา ยังคิดไม่มีภาพแต่พอมันเรียนแล้วมันเริ่มรู้ไงครับอย่างที่ผมบอก
เห็นภาพเลยเหรอ
ก็คือมันรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงเป็น step หนึ่งสองสามสี่ไป
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับทำให้เรามี
อ๋อ ต้องฟังจากเขาความคิดของเขาเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแล้วแต่คน
<laughs> ครับก็คือเอาเป็นว่าก่อนที่ผมจะมาเรียนเนี่ย
อืม
กับหลังเรียนเนี่ยผมก็ได้ความคิดที่แตกต่างออกไป
อืม
ที่ดีขึ้น เป็นระบบมากขึ้นรู้ว่าจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่
โอเคเดี๋ยวคิดว่าคงได้คุยกันทางเฟซทางไลน์
ครับ
แต่สัมภาษณ์แบบไม่เห็นหน้าเหมือนกันแต่อาจจะสัมภาษณ์เสียง
<laughs> ดีดีครับ
ก็สรุป โอเคกับเงินที่เสียไป
<laughs> ใช่ครับรู้สึกพอใจ
จบ พอใจคุ้มค่า
ครับคุ้มค่า
โอเคแค่นั้นแหละผมต้องการรู้สึกว่าไม่เฟล
<laughs>
ก็ขอบคุณฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ